ข่าวดีต้อนรับปีใหม่ บริษัทได้เปิดโปรพิเศษสำหรับ เอฟ ซี และเพื่อนๆทุกท่าน เพราะทนเสียงเรียกร้องจาก เอฟ ซี และเพื่อนๆไม่ไหว โปรพิเศษที่ว่านี้คือโปรอะไรไปฟังจากท่านอาจารย์แดงกันเลยค่ะ
ข่าวดีรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านครับ สำหรับท่านที่ติดตามผลงานของทีมอาจารย์แดงนะครับ คงทราบดีแล้วว่า ทีมอาจารย์แดงเราเป็นทีมแรกที่ออกมาให้ความรู้ด้านการประกันภัย ให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับ โดยมียอดผู้ดู สูงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านวิวนะครับ ที่สำคัญก็คือแผนประกันภัยที่ทางทีมอาจารย์แดงนำออกมาเสนอให้กับลูกค้า และบริการให้แก่ลูกค้าของเราแต่ละแผนนะครับ จะมีความคุ้มค่าและมีความพิเศษมากกว่าแผนทั่วๆไปที่มีอยู่ท้องตลาด ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งครับ บริษัทที่รับประกันภัยให้กับเรานะครับ เป็นบริษัทที่มั่นคงทางการเงินเป็นอันดับสองของประเทศ และเป็นบริษัทระดับโลกที่มีสาขามากกว่า ห้าสิบสี่ ประเทศทั่วโลกนะครับ สองครับ ความคุ้มครองทุกหมวดในกรมธรรม์มีความเหมาะสม และมีความคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเบี้ยประกันนะครับ สามครับ เรามีบริการพิเศษมากกว่าความคุ้มครองมาตรฐานทั่วๆไป โดยไม่ได้คิดเบี้ยประกันภัยเพิ่มนะครับ เช่น หากรถลูกค้าเราเสียฉุกเฉินและไม่สามารถที่จะวิ่งต่อไปได้นะครับ เรามีบริการรถสไลด์ไปอู่หรือไปศูนย์บริการ ให้ฟรีจาก ห้าสิบ กิโลเมตร หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ตามระยะทางที่ระบุไว้ในแผนประกันแต่ละแผนนะครับ โดยไม่เรียกเก็บค่าบริการใดๆ แม้แต่บาทเดียว และเรามีบริการทุกพื้นที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศนะครับ และที่สำคัญนะครับ เรามีทีมขาย และมีทีมที่ปรึกษามากกว่า ห้าร้อย คน อยู่ในทั่วประเทศ และมีผมซึ่งเป็นอาจารย์แดงเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษานะครับ ด้วยอีกหนึ่งคนนะครับ และเนื่องจากว่าปีนี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แผนประกันที่เรามีนะครับ เราขยายเอาไว้แค่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เนื่องจากว่ามีลูกค้าจำนวนมากนะครับ แล้วก็มีคนที่กำลังรอที่จะทำประกัน ได้ร้องขอเข้ามาว่าอยากได้แผนประกันเดิม ความคุ้มครองเดิมนะครับ อาจารย์ก็เลยขอบริษัทให้อนุมัติขยายความคุ้มครอง ขยายการขายออกไปอีก หนึ่ง ปีนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ข่าวดีวันนี้ก็คือ ประเภทสามนะครับ ประเภทสามรุ่นประหยัดนะครับ เบี้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ประเภทสาม วี ไอ พี เบี้ย สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท สามบวกพิเศษ เบี้ย สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สองบวกพิเศษ เบี้ย ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท และสามบวก วี ไอ พี เบี้ย หกพันสามร้อยเก้าสิบ บาท รวมถึง สองบวก วี ไอ พี ซึ่งขายดีมากๆตอนนี้ เบี้ยประกัน หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ลูกค้ายังสามารถที่จะทำประกันได้ ท่านที่ประกันรอที่ใกล้จะถึงนะครับ สามารถทำได้เลยนะครับ ทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าที่ต่ออายุเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ข่าวดีก็คือท่านยังได้ทำประกันในเบี้ยเดิม แผนเดิม ความคุ้มครองเดิม และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินเหมือนเดิม ทำประกันภัยให้มืออาชีพดูแลนะครับ
นี่คือโปรพิเศษที่จะทำเพื่อ เอฟ ซี และเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ด้วยความห่วงใยจากครูพี่เครือที่ปรึกษาประกันภัยทีมอาจารย์แดงค่ะ